ใครไม่เคยกิน จะกินไหมจ๊ะ เดี๋ยวกินให้ดูนะว่าเขากินกันยังไงหนึ่งขั้นตอนแรกคือแลบลิ้นออกมายาวๆ แม่ฉันแม่หนึ่งนะวิธีการกินนะคะ แลบลิ้นออกมายาวๆนะเพื่อมารับภู
<laughs> มันเป็นสมๆอ่ะลังมองอ่ะ
<laughs> มันก็ชมนั่นตัวเนาะแกนมันจะเน่าเนาะ
มันบ่มันสิเสียแล้วอ่ะ
อืม
คันเฮาบ่ปอกบ่ได้กินเด้เนี่ย
ไม่ได้กินแล้ว ถ้าไว้อีกแค่เครื่องมือเนี่ยไม่ได้กินเลย
คันปอก คันปอกยามมื้อวานยามมื้อแลงก็สิ
คือมันวาง
แข็ง
ไม่แข็งหรอกมันจะพอดี
สุกบ่เสมอกัน
มันสุกไม่เสมอก็ไม่ได้แช่น้ำยามันเนาะ
โอเค เรียน
ลูกนี่แหละมันเป็นลูกนี่จ้ะลูก บางทีมันก็ยังได้ดีอยู่ลูกใหญ่น่ะ ก็เจอทุเรียนหน้าฝนด้วยเนาะยาย
ถ้าว่าเป็น ที่แรก ปวดเมื่อยปวดแข้งปวดขาปวดเบิดเนื้อตัว
อืม
มันขึ้นมาหัว
อืม
ขึ้นมาหัวลงมาโพงจมูกปวดเบิดว่าแต่ละว่า
อาการนะนะที่น้ามาเราบอกให้ฟังอะนะอืม
เออ แล้วว่าของเจ้านี่
อืมอืมอืม
แม่ถามว่ามันเป็นจังไดอาการยายมาก
อืม
ที่แรกแม่งูน้ำยายหนูเอา
อืม
เราคือบ่บอกข่อยก็เว้าอยู่กับเล่าหมู่ว่านนี่ว่า
อืม
มันบ่ค่อยบอกไผดอก มาบอกข่อยว่าให้บอกอาจารย์อุทัยเพิ่นติดโควิดเพิ่นบ่ใส่บาตร
อืม
เอา
เป็นทั้งที่ต้องห้ามไปเสนสนทนากับชาวบ้าน
อืม เราก็บ่ไปไสดอกเราก็อยู่หั่น
ต้องกักตัวอืม
อยู่ทางในเราก็บ่อยู่
อืม
เรานอนเราก็ขึ้นไปนอนเทิงๆเราบ่มานอนนำเขา
อืม เพราะกักตัวเจ้าของต้องหายบ่หายไปใกล้ภายเพิ่นตัว
อืม จืด
อืม อย่าพอดีเจอทุเรียนอ่อนด้วยลูกเนี่ย
อ่อน
อืม ยังวาง
คันทุเรียนแก่บ่เป็นจั่งซี้หรอก ทุเรียนแก่มันต้องหวานทำหวาน
อืม
อันนี้มันจืดอ่ะ บ่แม่นทุเรียนแก่ดอก เปลือกมันดำไหม
อืม
เปียกข้างนอกมันน่ะหูเลยทุเรียนลูกนี่บ่แซ่บแน่นอน เพราะว่าเขาเรียกทุเรียนจะไปเอาเปียกมันดำเด้อลูกที่หลังจำไว้ ทุเรียนมันแก่มันแก่ดีๆเนี่ยเราต้องเรียกเอา ปีนเบิ่งซะก่อนมันเปียกดำบ่คันหน่วยใดเปียกบ่ดำ คันมันแก่แท้ๆปลายมันน่ะ ปลายหนามมันน่ะเป็นสีน้ำตาล เป็นสีน้ำตาลดำที่แบบมันจะแห้งอะนะ
อืม
แต่คันเปียกดำแบบนี้เปียกดำข้างนอก ทุเรียนอ่อนแน่นอนมันเอามาบ่ม โดนมือมันก็เลย ดำมันก็เลยนั่น คันทุเรียนแก่แท้ๆโอ้หวานมันเต็มเอาลงมาแก่ บ่แซ่บ
เพราะว่าคนซื้อน่ะเขาไม่รู้หรอกมันต้องอยู่ของคนตัดเขาก็จะบอกอยู่
อืม อืม อืมมีวงคนตัด
คนซื้อเขาก็มีนี่นะเขาก็มาจากหม้องอื่นเขาก็บ่แม่นเซียนทุเรียน มันอยู่ของคนตัดคนตัดตัดอ่อนมันก็อ่อนคนตัดตัดแก่มันก็แก่เขาก็ยังว่าความผิดทุกอย่างนี่อยู่ตรงคนตัด
อืม
คนตัดต้องดูว่าทุเรียนอ่อนหรือทุเรียนแก่เขาก็ยังออกมาเว้าอยู่
อืม
คนขายน่ะไม่รู้เรื่องดอก
เขามางานเข้าก็มันขายเนาะ
ยิ่งเออ อืม คนขายน่ะเขาไม่รู้เรื่องดอก เพราะเขาบ่ได้ปลูกเขาบ่แม่นเจ้าของสวนเขาเป็นแค่ผู้ค้า ความผิดน่ะมันอยู่ตรงคนตัดลงมานู่นมึงฮู้ว่าอ่อนมึงก็ยังตัดลงมา
กินอยู่ว่าเดิน